สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ใน Pet Simulator อีกแล้ว เห็นน้องๆหลับอยู่แบบนี้เราไม่อยากจะกวนเขาเลยนะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 9 ตัวค่ะทุกคน ดูสิ เป็น Emoji cat นะคะ ที่เราเพิ่งได้มาจาก Exclusive Pack นี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ที่เรามากับน้องๆเนี่ย เพราะว่าเรามีข้อมูลบางอย่างค่ะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าครั้งนี้วันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะคะ จะมีอัปเดตหรือเปล่านะคะ แต่เรามีคำใบ้บางอย่างจากคุณเพรสซันให้ทุกคนดูค่ะไปละไปกับน้องๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะไปเดินทั่ว map กันนะ ระหว่างที่เรามาวิเคราะห์คำใบ้จากคุณเพรสตันเราจะมาเพิ่ม rank ของเรากันนะคะ อยู่ที่ rank ที่ 9 เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น master แล้วนะ แล้วก็ reward ของเรานะคะ ก็มาถึงครึ่งทางเรียบร้อยแล้วนะเอาละค่ะ ไปกันเลยนะคะคำใบ้อันแรกจากคุณเพรสตันนะคะ มาจากในทวิตเตอร์ของ Big Game นะคะ เขามีการโพสต์สั้นๆว่า cat ค่ะทุกคน ซึ่ง cat คำเดียวเท่านั้นเลยนะคะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคำว่า cat คำเดียวเนี่ยหมายถึงอะไรนะ อาจจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ หรือว่าจะเป็น cat world หรือมินิเกมที่เกี่ยวกับแมวหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจเลยนะคะ มีแค่คำสั้นๆเท่านั้นนะ คนในทวิตเตอร์นะคะ ก็มองว่านี่คือคำใบ้สำหรับการอัปเดตครั้งหน้าค่ะ ทุกคนคิดว่าไงคะ บางคนนะคะก็คิดว่าอาจจะเป็นตัวใหญ่ที่จะมากับมินิเกมครั้งใหม่รอบนี้นะคะ แต่ว่าเราเองก็เห็นต่างจากคนในทวิตนะคะ เราคิดว่าคุณเพรสตันอาจจะแค่ชอบแมว และก็แค่อยากจะโพสต์คำว่าแมวเท่านั้นค่ะ <laughs> เป็นไปได้หรือเปล่า เอาละค่ะ รับ potion ฟรีนิดนึง ต่อไปนะคะในวันถัดไปเนี่ยคุณเพรสตันนะ ก็โพสต์ภาพอันนึงขึ้นมาค่ะ เป็นน้องแมวกำลังหลับ ก็คือเจ้าแมวตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่กำลังหลับอยู่ค่ะ เป็นภาพ GIF นะคะ ดูการหลับของน้องแมวนั่นเองนะ มันน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่มันก็สื่อไปถึงคำพูดคำแรกที่เขาโพสต์ขึ้นมานะคะ กับคำว่า cat คำเดียวนะ นั่นก็คือเป็นเจ้าน้องแมวตัวนี้นั่นเองนะ เราไม่แน่ใจนะว่าราคาเจ้าตัวนี้จะพุ่งขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ราคาของเขานะจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 gem นะคะทุกคน ซึ่งเราคิดว่าก็เป็นคำใบ้อีกคำหนึ่งเหมือนกันค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นคำใบ้ของอะไรค่ะ แต่ไม่แน่นะคะว่าวันเสาร์นี้อาจจะมีการอัปเดตอะไรอีกหรือเปล่านะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรกับเจ้าแมวหลับตัวนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนในทวิตเตอร์นะคะก็มีข้อมูลออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคน มีแค่ประมาณ 2 โพสต์เท่านั้นนะคะ เอาล่ะขอมาดู quest กันหน่อยแล้วกันนะคะ ใช้ fruit ทั้งหมด 30 อันนะ ง่ายมากเลยอันนี้ มา fruit เหรอ อันนี้เหรอ โอเค ใช้อย่างละ 10 อันแล้วกันเนาะ ก็ได้ 30 แล้ว เย่ quest complete เรียบร้อยเอาล่ะ ต่อไปก็เป็นตกปลานะคะ 24 ครั้ง โอ้โห <laughs> เยอะจังอะเราไม่แน่ใจว่าเกมตกปลาอยู่ตรงไหนอะทุกคนไม่ค่อยได้ไปเลยอะตกปลาตั้ง 24 ครั้งเนี่ยโห อะไรครับเนี่ย ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะมาลองตกปลาหน่อยแล้วกันนะคะ ตั้ง 20 กว่าครั้งเนี่ย เอาล่ะ จะมีปลาบ้างไหมล่ะเนี่ย อุ๊ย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  ปลาฉลามเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ <laughs> นี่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 โอ้ได้อะไรมา ได้เหรียญมานะคะ ครั้งที่2นะ ล่ะ จะได้ฉลามไหมเนี่ย โอเค ได้เป็นเหรียญอีกแล้ว ไม่เห็นจะได้ปลาเลยค่ะ ดูซิว่าอะไรจะติดเบ็ดมา เป็นปลาหรือเปล่านะสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือเปล่า <laughs> เป็น potion นะ เราได้ยินว่ามีคนได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ทำไมเราไม่เห็นได้อะไรเลยอะเหมือนตกปลาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เรารู้สึกว่าตอนแรกเนี่ย จะตกยากมากกว่านี้นะ ไม่ใช่แค่แบบ คลิกเฉยๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะเบ็ดตกปลาของเราหรือเปล่าคะ อาจจะขึ้นอยู่กับเบ็ดตกปลาเดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดตกปลานิดนึงนะ โอ้อีกอันนึงตั้ง 2,000 นะคะทุกคน รู้สึกว่าไม่ได้ของดีๆสักทีนะคะ ถ้ามันมีฟองอากาศก็แสดงว่า มีอะไรมาติดเบ็ดเราเรียบร้อย จับปลาฉลามได้ไหมเนี่ย ขว้างไปได้ไกลอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ของดีๆนะคะ คาดหวังว่าก็จะตกได้ฉลาม กินเหยื่อของเราสินะ โอเคเรียบร้อยนะคะ quest complete โอ้ยากมาก <laughs> กว่าจะผ่าน quest นี้ไปได้นะนานยาวนานมากเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวขอรับ reward นิดนึงนะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามา spoil อัปเดตกันต่อเลยแล้วกันนะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะทุกคน ปกของเกมนี้นะคะ เปลี่ยนไปค่ะ หลังจากอัปเดตครั้งที่ 5 นะคะ มีภาพหน้าปกที่เปลี่ยนไปค่ะ เป็นน้องแมวเหมือนน้องแมวเทวดานะคะ คล้ายๆกับน้องหมาตัวนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ เป็นน้องแมวค่ะ ซึ่งคล้ายๆกับน้องแมวตัวที่อยู่ในโซน rebirth เลยนะคะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีการ rebirth อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ เป็นน้องแมวตัวนี้เลยค่ะ นี่ แต่ว่าไม่ใช่ตัวสีทองนะทุกคน เป็นตัวสีธรรมดานะคะ ซึ่งโชว์อยู่หน้าปก ถ้าใครเข้ามาดูเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วนะ ไม่แน่ว่าอัปเดตครั้งหน้านะ จะมีการ rebirth อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ตอนนี้ area สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 99 เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว egg ที่อยู่ใน Spawn World เนี่ยก็หมดแล้วค่ะ แต่ว่ามันมีประตูลับประตูหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเลยดีกว่านะ ซึ่งมันเชื่อมโยงมากๆเลยนะคะทุกคน ว้าวนี่เลยนะคะ area ที่ 99 นะ เรามี egg อยู่ที่ 112 เรียบร้อยแล้ว แล้วคิดว่าน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะคะในโซนนี้นะ แต่ว่ามันมีประตูตรงนี้ค่ะ เป็นประตูที่ยังเปิดไม่ได้อยู่นะคะ ต้องใช้กุญแจนะคะทุกคน และประตูแห่งนี้นะ อาจจะพาเราไปสู่โลกใหม่ egg ใบที่ 113 ก็ได้ค่ะ ซึ่งเราไม่ทราบเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรอยู่ด้านหลังประตูนี้ค่ะทุกคน น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะคะ และไม่แน่นะคะว่ากุญแจที่จะเปิดประตูแห่งนี้นะ จะเกี่ยวอะไรกับน้องแมวตัวนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยอย่าลืมไปสะสมนะ อาจจะใช้เจ้าตัวนี้แลกเพื่อจะผ่านประตูก็ได้ค่ะ หรือไม่นะคะก็อาจจะต้อง rebirth ก่อนที่จะเปิดประตูแห่งนี้ได้ค่ะ เราคิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลนะคะ มีใครเห็นด้วยกับเราไหม ถ้าเห็นต่างยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะ 2 สัปดาห์แล้วเนาะไม่มีการอัปเดตค่ะ เราคิดว่าอาทิตย์นี้น่าจะมีการอัปเดต แต่อาจจะไม่ใช่การอัปเดตใหญ่นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ใหญ่แล้วก็เยอะเท่าการอัปเดตรอบที่แล้วนะคะ เอาล่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับข้อมูลและก็ spoil การอัปเดตรอบนี้นะคะ หวังว่าวันเสาร์นี้ทุกคนจะได้เจอกับเกมอัปเดตครั้งใหม่นะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ